ยิงยาก
เรียบร้อย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวหายิงปลาแถวลำลูกกานะครับ ได้ข่าวว่าสะพานไม้ลำลูกกาเนี่ยที่คลอง10มันมีปลาล่องดีนะปลานิลไซส์ดีนะปลานิลไซส์ใหญ่แล้วก็มีพวกปลาจีนกับ พวกปลายี่สกพวกปลา นวลจันทร์พวกนี้ฮะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ โอเค ไป อ๋อเฮียหลุดไงวะ เฮ้ยอยู่ เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยมีหลังวะ หาทำหน่อยทำหน่อย ทำหน่อยทำหน่อย มีหลัง
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมลากออกมาก่อน
ล้างไว้ก่อนครับล้างไว้ก่อน
เดี๋ยว
อุ้ย
ไม่เข้าอีกเฮ้ยหลุด อ๋อหลุดของน้าของหลุดนั่นติดของน้าอยู่ผมมันกระชากของผมขาด
อยู่ไหมครับ
อยู่
ของผมอยู่ไหม ดึงขึ้นเลยฮะ
อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
มันเริ่มเลยอ่ะ
เฮ้ยหลุด
หลุดไม่ต้องหลุดป่ะน่ะ
หลุดทั้งคู่เลย
โอ้ยเสียดายยังเลยเนาะ
โอ้โห
หลุด
ของผมมันยิงผ่าหลังออกข้าง เกล็ดกระจายไปหมดเลย
โอ้โห ยิงยาก
เรียบร้อย โอ้ย
3 แผลกว่าจะได้ โอ้4 แผล
ปลาอะไรไม่ใช่ยี่สกอันนั้นนะ
นวลจันทร์ โอ้โหตัววิ่งเลยครับนี่หลาย <laughs> หลุดกัน3 รอบ โอ้โหพลุนเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่
มา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องทำ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาไอปลานวลจันทร์เหมือนเมื่อกี้ละมึง ว่าไอโดเปล่าวะ
ปล่อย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 
อ๋อไอปลาจีนปลาจีน เอาช่วยกันทำมันตัวใหญ่
ค่อยค่อยค่อยล่างค่อยค่อยล่างอย่าฝืนครับ
เอา จีนตัวใหญ่จีนตัวใหญ่เอา โดนป่ะ โดนยังยังไม่โดน
โอ้ยไม่โดน
เอาทางโน้นเอา ต้องช่วยกันทำเดี๋ยวเสียของ เอา
เอาเลย เอาเขาจะเข้าต่อก่อน
ดึงออกไปนู่นนี่
โดนป่าวะ
โดนไหมโดนไหม
น่าจะโดนมั้งโดนป่าวะโดนแหละโดนแหละน่าจะเอาไม่โดนอีกเหรอ
โดนไหมโดนไหมอย่าเพิ่งยก
เอา โอ้เรียบร้อยแล้วทีนั้น
ไอ้นุ่มยกขึ้นนะยกขึ้นซอยกัน
มาขึ้นมาอีกแล้วมาขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับ ตัวสวยตัวสวยตัวสวย โอ้โหนี่ก็ตัวสวย นี่ครับนี่ตัวสวยเลย มีวิ่งมีวิ่งแล้วมีวิ่งแล้ว แต่ปืนก็จะล่วงอยู่ โอ้โหวิ่งแรงจัง โอ้โหตัวกระติดวิ่งแรง <laughs> ตัวกระติดเดียววิ่งโอ้โห โอ้ไม่ติดเว้ย พอได้อยู่ ตัวดีอยู่ <laughs> รู้น้ำแล้วได้ตัวแรกแล้วแสดงว่ารู้น้ำแล้ว <laughs> รู้น้ำแล้ว เมื่อกี้มันไม่รู้น้ำข้ามหลัง
น้ำคลองยุบเลย
<laughs> นี่ครับนี่ วิ่งอีกแล้วครับ วิ่งอีกแล้วครับ โอ้โหมันแรงดีจังวะ นี่ นี่นี่ นี่โอ้โหตัวเบิ้มเลย โอเค ไอ้เหี้ยตัวเล็กก็ยิง ตัวเล็กตัวเล็ก ยิงก่อนดีกว่าไม่มียิง
ซ้อมมือก่อน
<laughs> เดี๋ยวยืนเงียบเดี๋ยวเป็นตะคริว อ้าวไอ้เหี้ยหลุดอีกไอ้เหี้ย หลุดป่ะอ๋อยังไม่หลุดยังไม่หลุด ปลาเข้าป่าอีกเอ้า เอ้า อ๋อตัวไม่เล็กนี่หว่า เฮ้ยตัวไม่เล็กนี่หว่านึกว่าตัวเล็ก ให้มองไกลๆเหมือนตัวเล็ก เออมองไกลๆเหมือนตัว <laughs> มองไกลๆเหมือนตัวเล็กตอนนี้ก็แต่ว่าเขาเล็กกันแหละแต่ว่าเขาใช้พอใช้ได้อยู่ นี่ครับ นี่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 เอาเลยเอาเลยซ้ำเลย ปากในรูปากเลย
อย่าสิครับ
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ย
เอาสายผมทำไมออกไปอยู่งั้นน่ะ
โดนป่ะโดนแล้วนี่
โดนแล้วครับโดน
เออ
ป๊อปยิงมาทำไมเนี่ยปลาตื่นหมดเลย
ผมใกล้ตายกระจายหมดเลยผ่าหลังออก <laughs> ก่อนกระเด็นออกไปคนละทางเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาอะไรปลานิลเหรอ
มานิ่งครับ
อ๋อไอ้นิลใหญ่นะไอ้นิลใหญ่
นี่ไงหน้าผม
เอาเลยเอาก่อนเลยกัน อุ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยหรือข้าม
ข้ามหลังครับ
ข้ามเหรอ
ข้ามจริงด้วยโอ้ย
ว้า ตัวเบ้งเลย
โคตรอ่อนเลยไม่ถึง
ตัวมันเล่งเลย
คนอ่อนครับ <laughs> อุ้ยน่าจะให้นาตายิง
ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ <laughs> นี่ครับผลงานปลานิลไซส์ โบโบอยู่นะครับนี่ครับ ผลงานของปืนลำใหม่นะนี่ครับ